สบายดีคนเกิดพูดกังเวน้นเนาะในเสาร์มือนีเนาะทุกคนเนาะในเสาร์มือวันที่สี่หาวันที่สิบเอ็ดเดือนสามปีสองพันสิเจ็ดเนาะพุทธศักราชเออปีสองพันสิสี่พุทธศักราชสองพันหาร้อยหกสิบเจ็ดเด้อคนเกิดพูดกังเวน้นเนาะจะเป็นแนวใดเนาะมาหับสม้มหับฟังกันเลยเนาะหนึ่งใบทําอิตรธว่าคนเกิดพูดกังเวน้นผู้ใด้พูดกังเวน้นอย่าลืมเนาะพิมพ์เข่ามาหาแม่รุเด้อทุกคนเด้อ ขออนุญาตเนาะเปิดไผ่ให้กับคนผุดกังเวนเนาะผุดกังเวนเนาะการทำนานทายทากอ่นานไผ่มือน,นีเนาะจะมีผ้นตั้งแต่เริ่มอ่านเดือนหอดวันที่สิบเอ็ดเดือน 3, 2, 000, สามปีสองพันสสี่เนะาะไผ่ใบมทมีดของคนเกิดผุดกังเวนจะเป็นแนวใดหกใหม่หกใหม่หหม,ามาบอกว่าการดําเนินธุรกิจนาเวียก,การงานของคนเกิดผุดกังเวนเนาะจะเป็นทีนิยมส้มสอบ ให้กับกลุ่มคนหลายๆคนถ้าหาว่าคนพูดกังเว้นเนาะเหตุเบียกอยู่ในองค์กรเนาะจะมีข่าวดีหรือขืนยดขืนสั่นเนาะจะได้หาได้หับข่าวกันหับตำแหน่งใหม่หรือได้โยกย้ายเนาะโยกย้ายจากหัวหน้าตำแหน,น่งนีไปหาตำแหน่งอื่นเนาะจะได้ขืนยดขืนสั่นและหนาเวียกของคนพูดกังเว้น จ้ามีค่วมจะเลื่อนเติบโตขึ้นเนาะจ้าเป็นทีย่อมหับของกลุ่มคนหลายหลายคนเนาะและจ้าเป็นทีพึงพ่อใจขององค์กรเนานะถ้าหากว่าคนพูดกังเว้นเป็นพอขาเศร้าขายเนาะเป็นเมขาเศร้าขายเมฟันอยากบอกว่าเลิดแห้งเนาะในตนอาทิตย์นี้เลิกแห้งเนาะเลิศที่สุดนาเวียการขาการขายถ้าผู้ใดขา,ขายเนาะจะามีการขยายโตและ ดีขึ้นเนาะการเงินจะมีโศกญงเข้ามาเพรว่าเออการเงินจะมีโศกใไงเข้ามาการเจรจาการป่ากการล้มนาะในหนาเวียก,การงานหรือว่าผู้ใดหลายคนที่ว่าเป็นซิปปิ้งเนาะเออเป็นในหนาเป็นซิปปิ้งถามว่าคนเคกิดพุ่นกังเว้นเนาะจะผ่านไปใดดีและจะมีเงินก่อนเข้ามาเนาะหนาเวียถือว่า สำเร็จผลเนาะอันนี้คือของคนเกิดพูดกลางเวน้นเนาะส่วนคนโสดพ่นมาต่างมกุกต่างใจมีมานะอดทนสูญสน้นสางผลงานสางชีวิตของตัวเองสางพื้นฐานโครงหางของตัวเองนี่ห้มีคววมแข็งแห่งห้มีคววมแข็งแข่ง,ขขง,ขงพะว่าคนพูดกลางเวน้นเป็นคนที่มีคววมบ่าบินในการเหตุเบียกเนาะไม่ควัขอใส่คำนี้ด้อขออนุญาตเนาะ ราะว่าคนผุดกังเว้นเป็นคนที่มีควอมบาบินสางไล่หักให้ตัวเองเนาะในการเห็เุเบียกเบียกบบแล้วจะโบโยมโถเท้จะโบโยมเศร้าเนาะขอห้เบียกนี่มีค่วมดีเกิดเกิดส่วนคนที่มีคูเนาะเพื่อนบอกว่าจะสวยเหลือเป็นหฮงพักดันห้ยกำลังใจกันเนาะราชนินีดาบมาบอกว่าไสยสนนะเนาะของคนวันผุดกังเว้นโบได้มาโดยง่ายแต่ต้องแหลกด้วยยาเถื่อ อย่าแห้งเนาะแลกด้วยการเคลื่อนไหวเนาะต้องมีจิตใจทีว่านุ่มนวลคนวันพุดกังเว้นเนาะเป็นคนทีมีการเจรจาดีเนาะปากผ้ารวยเออคนพุดกังเว้นมีสเสน่ห์ในการปากว่าคนพุดกังเว้นมีค่วมกระตือรือร้นสร้างผลงานให้กับตัวเองแหลกในกลมกองคนวันพุดกังเว้นฐาเป็นโพสข,ข่าเศร้าขายเมขาเศร้าขายหรือว่าเหตุหัวเหตุสวนเนาะ จะมีหมากมีผลแต่ต้องเมื่อยในการปากปากเอ,อ่อในการคําปากคาเบาการเจรจานูนี่นั่นหลายอ่านหลายอย่างเนาะจากเหตุใหยคนพูดกังเวน้นนี่มีไส้สนะคือว่าไส้สนะบบได้เกิดมาโดยง่ายเนาะไส้สนะต้องแหลกโดยความอดทนแหลกโดยความขยันแหลกกโดยสิ่งใดสิ่งที่เจ้าจะต้องใจเย็นในการดําเนินเนาะและว้วเพื่อนบอกว่าขอเสียขอเสียของคนวันพุธเนาะเพื่อนบอกว,ะวะ่า คนมันพูดนี่เป็นคนจอบว่างแผนวางแผนถูกเหลืองเออในในหูในหิใน,ในยินโดยหูคืดแหละสมองนี่ปันแหละเออจะเหตุอย่างไดดีเนาะจะแก้ไขปัญหาแบบใดๆด้ๆนมันพูดกังเวทเป็นคนที่ว่ามีสมองเป็นเลิศเนาะแต่ขอเสียคือคือดเกินขอบเขต เออคือเกินขอบเขตเนะนาะพฉะนั้นแล้วเนาะในกลางอาทิตย์นี่เนาะห้เรามมาระวังเนาะยาใส่ควมำคิดร้ายจนเกินไปอาจจะมีการบบสบายเนาะเจ็บตนเจ็บโตวปวดเหนือปวดกายเนาะไปพบแพทย์พบหมอ,อในการปินปัวตัวเองเนาะเพิ่นบอกว่ายาคิดร้ายจนเกินไปขั้นคิดร้ายแล้วคนมันพุดนีจะมีอาการเจ็บหัวปวดโตเนาะส่วนคนที่มีคูนะ่เนาะสวยเหลือกันเกลือกูลกันได้เพิ่นว่าแต่ควมำคิดขนานกันเนาะ ผัวเบาไปหู้เมียทูเมื่อทำไม่ใช่สีเนาะหายละมันระว่างเนาะในการประคับประคองการใส่สีวิตคู่เด้อคนพูดพูดกังเวน้นเนาะเพื่อนบอกว่าการประคับประคองชีวิตคู่คือมีควาวมั่นชัดเจนต้องซื่อสัรเริงกันะลรกันแต่คนเกิดพูดกังเว้นนี่อยากเป็นคนที่ว่าคิดลึกหลับเนาะเออส่อขู่ส่อเห้นส่อคิดเหลืองโนนเหลืองนี่เนาะเอาเขามาอะไรก่ะมาปรับ มาปั๊บหาเขามาในชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นแล้วไพ่ใบนี้อยากบอกว่าส่วนทีมันเป็นส่วนเกินของชีวิตเขามันอยู่หนอกขอบเขตอาณาจักรของเขาอยากเก็บเขามาเพราะว่าเรื่องทีมันอยู่ในขอบเขตเท่านี้เขาย,า,ายังแก่บาไหวเนาะภยอยากบอกว่าหายคนวันผิดเออคนเกิดวันพุดกังเวนี่ยาคิดจนเกินไปเนาะมันจะเหตุหายคนผุดกังเวนี่ เจ็บประสาทเด้อเออสิ่งที่สําคัญเนาะเจ็บหัวเจ็บประสาทตาเนาะตาอยากตาอยากล่อยๆเด้อทุกคนเด้อหายไปโพแแพทย์พบหมอเนาะหายไปกวดกวดระบบประสาทคือเด้อคนผุดกังเวนเนาะในด่านสุขภาพะเนาะส่วนใบที่สามของคนเกิดผุดกังเวนเนาะเพิ่นบอกว่าซิบถวยเนาะซิบถวยมาบอกว่าขอบขั้วเนาะถ่ายอาทิตย์เนาะกางไปหาถ่ายอาทิตย์ขอบขั้วจะมีความอุดมสมบูรณ์เลยค่ะสิ่งที่สําคัญคนเกิดผุดกลางเวท จ้าด้สับใหญ่เนาะจ่าด้สับใหญ่จากควมฝันเออย่านภาหนะสีขาวหรือสีเหลืองเนาะไฮโซเลขท้ายเออเลขข้างหนาเนาะสามตัวหนาเลยเนาะสามตัวหนาจัดไปเนาะถ่าวารถคันไหนของคนเกิดพูดกังเว็บบอมีป่ายเปิดเลขกองเตอร์มาเบิง สโตหนาทั้งหนาเลยเนาะจ้าเป็นสื่อนําโศกหายคนผุดกังเวทพอว่าผูดกังเวน้นจ้ามีโศกใหญ่และจะได้หับาการอุปถรรัมขำสู้จากมูกองส้มสัตออจากมูกองส้นสัตว์อันเดียวกันเนะาะถ้าางว่าเป็นพอขาดเร้าขายจ้าได้กไาไ่มหาศาลเนาะนาเวียเขามาเฮตหาย้้นผูดกังเวนน้นี่มีการขยายโตเนาะมีแบรนด์ของตัวเอง มีสินขาทีทําเงื่อนห้กับคนผูดกลางเว้นได้ย่างสูงเนาะเพิ่นบอกว่าคนผูดกลางเว้นจะมีโศกทางด่านการค้าขายเด้อและโศกจากการเสี่ยงเนาะมีโศกสองสันเนาะเพิ่นบอกว่าแต่สิ่งทีสําคัญเนาะผูดกลางเว้นกลางอาทิตเนาะกลางกลางอาทิตหายระวังความคิดตัวเองเด้อและกาญยาใส่ข้ามปากข้ามเบาทีฮักหาน อี๋ยังกับยานามคุณเอาไว้ใน,น้นามไซเอาไว้นอกเดอ้อเออคนผูดกังเวนน้นเนาะนามคุณเอาไว้ในหนามไซเอาไว้นอกเพิ่นม,มาสีบวบสีสัมบันไดกับยาไฮโอดทนเนาะเพื่อผ่านพาอุปสรรคและสางพื้นฐานคงหางขั้วมุดมสมบูรณ์ให้กับตัวเองให้กับคนในครอบครัวเนาะทายอาทิตย์คนผูดกังเว้นจะมีโศกญงเขามาเนาะท่า,ทาง ทางด่านการขาขายทางด่านลาบลอยเนาะลาบลอยเป็นก่อนไงเด้อทุกคนเด้อเออเป็นก่อนใไงเนาะสื่อเสริมดวงของคนเกิดบันผุดกลางเว้นเนาะแม่จะบอกเนาะมันสูตรมุ่นอยู่กับตัวเองก่อนจะนอนกาหม้อนสามเถือ่อแล้วสูตรบทสรรเสริญผ่าพุทธเจ้าเนอะสูตรบทสรรเสริญผ่าพุทธเจ้าเนาะ และสิ่งที่สําคัญเนาะถาวาคนผุดกัางเวน้นบูซาองค์ปูพลุสีหรือว่าบูซาองาอค์ปูพญานาคเนาะเพบ่นว่าสายหนีเนาะ่นบอกว่าซอยได้เด้อขอพ่อจากพญานาคสูตรบทบูซาพญานาคการยะจิตตังอาหางวันธามิพญานาคหน้าข้าทิบดีวิสุทธิเทวาปูเชมีนาเมตตาโมกุลุอิติปิโสพระคาวา่านาโมพุทธาานาี้คือบทสูตรสรรเสริญพระ ญาณาขอพรจากพญ,ญานาให้เกิดประสิทธิผลเนาะเพราะว่าคนวั่นพูดกลางคืนเออคนวั่นพูดกลางเว้นขอโทษเนาะจามีซิกเซ็นแห้งคว่ำฝันหาโศกเนาะเออมีจิตสัมผัสสูงการเงื่อนการงานไหลเข้ามาลัวๆเนาะแต่ฟังไว้เด้อแต่อย่าผือใจเนาะเพราะว่าการเงื่อนเข้ามาการจับจ่ายก็มีเซ็นเดียวกันเด้ออันนี้คือคอที่ แท้จริงของคนวันพุธเนาะส่วนไผ่สรุปของคนวันพุธมาบอกว่าหาดาบเห็นบอกไม่เตือนไว้แล้วเนาะไหมว่าเงินเขามาต้องมีรลยจ่ายเนาะหาดาบเนาะจ้ามาบงบอกว่าเจ้าต้องมีรลยจ่ายความหับผิดสอบสูงในขอบครั่วเนาะหรือว่าการลงทุนของเจ้าเนาะให้ฟังด้วยหูต้องเห็นด้วยตาและเจ้าเองต้องสัมผัส และจงเสื่อมันในสิ่งที่ตัวเองก็ทำเนาะสิ่งที่สำคัญเซนไ้ของคนเกิดบ้านพูดกลางเว้นบบเมนตนในโตคนอื่นเนาะอยู่ในโตของเจ้าเองเนาะเจ้าแข่งขันกับโตเจ้าเองโบเมนเจ้าแข่งขันกับเวลาบบเมนเจ้าแข่งขันกับคนอื่นแต่เจ้าต้องแข่งขันกับโตเจ้าเองเนาะเฮด์ไฮเจ้านี่เป็นอย่างเป็นคนที่มีความหลบขออเป็นคนที่กล้าตัดสินใจสูง คนเกิดบ้านพุดกลางเว้นนะเนาะเพิ่นบอกว่าเป็นคนที่กล้าตัดสินใจสูงและเป็นคนที่ว่าหับพิศเสกมีความหับพิศเสกทุกอย่างที่ว่าผ่านเขามาในมือตัวเองในชีวิตตัวเองได้กระทำเนาะอันนี้คือความชัดเจนเนาะเพิร์นวนะ่า,าโศกลาบล้อยของคนเกิดบ้านพุดกลางเว้นมีถึงเก่าสิบเก่าเปอร์เซ็นต์มีถึง,ถงเก่าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนาะปุรยดเกิดพุดกลางเว้นเนาะหับฟังเผื่อเป็นไกด์ไลน์เด้อ เลขนาไพของผูดกังเวนโอเลขหามาแห่งเ้อเลขหามีเด้อเลขหาเลขหนึง่งเลขหกเนาะเลขหาเลขหนึง่งเลขหกสื่อของการเสริมดวงของคนผูดกังเวนเนาะต้องไหวพระสูตรมุ่นกับหมอนเท้าบะมีห่านผ่าคือแม่เนาะหมอนหมูนเฮ้าทุกวันเนาะเป็นห่านผ่าซวยเป็นซวยเป็นสิงซักซิค์คุมข้องเฮ้า ได้ตลอดเนาะกาบม้อนนะโมตะสาสูตรบูซาสรรเสริญพระพุทธเจ้าอีมีนาสก,กาเลน,นะเนาะเออจนหอดจบแล้ก็สูตรพุทธคุณธ้รมคุณสังขคุณแล้วบูซาองค์เทพหน้าค่าเด้อพ้นบอกว่าคนณพูดกลางเว้นในสวงอาทิตนี้จะาได้โศกได้ทรัพย์จากสิ่งซักซิิท,ทีตัวเองนับถือบูซาเนาะจะาประทานพรให้ได้รับมาครับพ้นแล้วซื้อเสริมดวงเนาะอันที่สำคัญอันที่หนึ่งเลขนาลด เลขย่านพาหนะของคนเกิดวันพูดกังเวทโตสามโตทั้งหนาเด้อถ้าว่าบ่มีเลขปลายเนาะห้ไปเบิ่งเลขกองเตอเนาะเบื่งเลขกงเตอแล้วจะได้หับมาคำพูดอันนี้คือคนเกิดพูดกังเวทเนาะ